สวนน้ำรามายณะเปิดตัว สาม โซนใหม่ Ramayana Kids Kingdom พื้นที่สำหรับเด็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อม up level ความสนุกให้ทุกครอบครัวแล้ววันนี้ โดยเป็นพื้นที่สำหรับเด็กที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยจำนวนสไลเดอร์ที่มากที่สุด พร้อมมอบประสบการณ์ความสนุกครั้งใหม่กับ สี่ พื้นที่ที่น่าตื่นเต้นและไม่ซ้ำใคร Mermaid Lagoon ลงกาทาว Rainbow Skywalk และหนุมาน Splash พิเศษสำหรับการเฉลิมฉลองพื้นที่ใหม่สวนน้ำรามายณะ เสนอโปรโมชั่นพิเศษในเวลาที่จำกัดสำหรับเด็กและครอบครัว กับการเข้าสวนน้ำฟรีสำหรับเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหก เซนติเมตร แพ็กเกจสุดคุ้มกับครอบครัวหน้าร้อนนี้ ราคา สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท บัตรสวนน้ำ สี่ ใบ ล็อกเกอร์ สอง ตู้ พร้อมเติมเงินซื้อของในสวนน้ำจำนวน ห้าร้อย บาท ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รามายณะ ดับเบิลยู พี ดอท คอม ค่ะ
Sure. Uh, today was the grand opening of our Ramayana Kids Kingdom area. This is a completely new project. It's more than twenty million Thai baht investment and is uh, solely designed for the kids and families. Uh, Ramayana uh, invests uh, continuously in families, and we strictly believe uh, that uh, interaction between uh, the member of the family and the guest by themselves uh, is very important.
เพราะว่าทางสวนน้ำวันนี้ค่ะ เราลงทุนประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทไทยอะค่ะ เพื่อมุ่งเน้นไปที่การดูแลครอบครัวให้เป็นเหมือนอีกหนึ่งกิจกรรมของครอบครัวเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของพัทยานะคะ
So first of all, uh, uh, the, so the, our Kids Kingdom, they are designed with soft material in the floor. So everywhere kids, they can run and play, they always have soft material in the floor in order not to get hurt. Uh, later, we have a lifeguard. We have six lifeguard taking care about uh, the two areas, the two new areas, plus another five lifeguard taking care about the, uh, the, the, the aqua play structure. So our lifeguard, they are fully committed uh, in following kids. And we also usually have extra lifeguard team available in case uh, somebody come with disabilities. Our areas, they are disability friendly, and our lifeguards, they are willing to take care about the disabled kids in order to have a wonderful day.
เอ่อระบบความการรักษาความปลอดภัยอะค่ะ เบื้องต้นพื้นที่ทั้งหมดของ Kids Area ทำมาจาก Soft Material นะคะ ดังนั้นเด็กๆสามารถวิ่งได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายเลย เราระบุทั้ง หก lifeguard สำหรับพื้นที่ใหม่นะคะ เพื่อดูแลน้องๆอย่างเต็มที่ รวมถึงอีก ห้า lifeguard สำหรับพื้นที่เดิมที่เป็นหนุมาน Splash และเรามีการตั้งไว้แล้วค่ะว่าจะเพิ่ม สาม lifeguard พิเศษ ถ้ามีสำหรับผู้พิการ เพราะว่าในส่วนของ Kids Area เราเป็นผู้พิการฟรีสามารถใช้งานได้ปกติทุกๆ slope เราทดสอบแล้วนะคะสำหรับวิว
Uh, the, the theming of the Kids Kingdom follow, as the rest of the water park, the Ramakien history. We add uh, five new mascots, uh, always related to uh, the Ramakien history, but uh, for us it's very important uh, pay uh, respect to the Thai heritage about the Ramakien history. So we have this beautiful mascot, but we always play with maximum respect.
เอ่อองค์ประกอบส่วนสำคัญนะคะส่วนมากจะเป็นขององค์ประกอบของรามเกียรติ์นะคะเราส่วนมากเราจะใช้เพกับมาสคอตองค์ประกอบเอ่อสุวรรณมัจฉาหรือว่าหนุมานแต่ทั้งหมดทั้งมวลในการสร้างขึ้นนะคะจะขึ้นอยู่ภายใต้ความเคารพของทางไทยด้วยอะค่ะดังนั้นฝรั่งเขาจะไม่ค่อยเข้าใจซึ่งจะมีคนไทยเข้ามาเกี่ยวในทุกๆการออกแบบพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
Uh, our uh, water park uh, is uh, not focusing uh, only on uh, water slide. For us, it's extremely important uh, to offer to our guests uh, natural shade. As you can see, we have uh, very strong uh, uh, vegetation. We eighty percent of our water park is shaded. And uh, we, uh, we have a storytelling, so our thematization um, is designed in a way that you will have an experience like an adventure inside our water park.
คือจุดเด่นของเราค่ะจะสร้างตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วค่ะซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นอย่างที่เห็นนะคะจะมีเฉดทั้งหมดทุกอย่างจะอยู่ภายใต้ร่มหมดเพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยไม่ชอบแดดอยู่แล้วนะคะดังนั้นรวมถึงพอเข้ามาค่ะสิ่งที่อยากจะสื่อออกไปให้เห็นจะเป็นเรื่องของการผจญภัยของของทีมงานมากกว่านะของเด็กๆอะค่ะที่เข้ามาผจญภัยในพื้นที่ของเราไม่ใช่ว่าทุกอย่างมีเรื่องราวมี storytelling อะค่ะไม่ใช่เข้ามาแล้วเจอแค่เครื่องเล่นแล้วก็เล่นแค่นั้นมันไม่ได้รับประสบการณ์กลับไป
Definitely. Now Songkran is coming, so we have uh, a package designed for uh, families. So depending the number of uh, guests you are, uh, you can have special price or very convenient prices. So please, uh, if you want to check our webpage, you will find all the information there, and you will definitely find also the best package for you.
ใช่ค่ะพอดีว่าสงกรานต์แล้วก็เด็กๆปิดเทอมด้วยค่ะจริงๆสามารถเช็คโปรโมชั่นทั้งหมดได้จากเว็บไซต์ของเรานะคะแต่ที่ตอนนี้ค่ะจะเป็น Family Package นะคะขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้ที่เข้าชมเลยค่ะสามารถติดต่อขอราคาได้ทางเว็บไซต์ได้ตามปกติเลยนะคะ